คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับพวกเรานะครับ GHOST GURU นะครับ วันนี้มีคำถามจากทางบ้านถามมาว่า เวลาใช้พวกพระเครื่องหรือวัตถุมงคลต่างๆเนี่ย ทำไมถึงต้องมีข้อห้าม หรือว่าข้อห้ามต่างๆนี่ มันก็เลยมีคำถามบางๆ เช่นว่าถ้าพระเครื่องมีศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ย จริงๆก็น่าจะไม่ต้องมีข้อห้ามอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่ามันมีเคล็ดลับอะไรที่มันจะช่วยเพิ่มพิเศษหรือข้อมูลต่างๆเนี่ย อยากจะถามอาจารย์รอบทิศว่าในมุมมองอาจารย์รอบทิศนี่ค่อนข้างมันสำคัญยังไงครับกับข้อห้ามครับ
คือจริงๆข้อห้ามเนี่ยมีความสำคัญ ในหลายหลายจุดเหมือนกันของการใช้พระเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ บางทีข้อห้ามนั้นมันเป็นสิ่งที่ผูกเอาไว้เพื่อ เป็นกุศโลบายให้คนห้อยพระเครื่องอ่ะ ได้มีโอกาสรักษาศีลได้มากขึ้น เพราะเราจะสังเกตข้อห้ามส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นเรื่องของศีลทั้งนั้นเลย อย่างเช่นห้ามกินเหล้านะถ้าเกิดใช้พระอันนี้ห้ามไปเที่ยวผู้หญิงนะถ้าใช้พระอันนี้อะไรเงี้ย ห้ามขโมยของนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือท่านต้องการเป็นกุศโลบายเพื่อ ให้คนเอาไปใช้แล้วจะได้มีโอกาสรักษาศีลเพิ่มขึ้นไปด้วยเพราะว่าถ้าพระบอกเฉยๆว่าโยมอย่ากินเหล้านะมันก็ยังอยากกินนะแต่ถ้าเกิดบอกว่าโยมอย่ากินเหล้านะแล้วเดี๋ยวจะจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะเอาพระนี้ไปห้อยอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกอยากจะทำมากขึ้นก็ถือเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง แล้วทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยกุศโลบายตรงเนี้ยมันมีผลจริงๆด้วยคือไม่ใช่แค่หลอกให้เขาทำ เพราะอย่างพระหลวงพ่อปานเนี่ยท่านก็จะบอกว่าข้อห้ามหลักๆของท่านมีสองข้อคือห้ามกินเหล้ากับ ห้ามลักทรัพย์เพราะอะไรเพราะว่าพระของท่านเนี่ยเน้นในเรื่องของ วิชาคาถาพระปัจเจกซึ่งเป็นเรื่องของโชคลาภ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราขโมยของอ่ะเท่ากับเรา สร้างกรรมที่จะทำให้เราเสียทรัพย์อยู่แล้ว ต่อให้พระดีแค่ไหนถ้าเราขโมยของทุกวันคดโกงคนตลอดจะรวยเป็นไปไม่ได้ แล้วการกินเหล้าล่ะถ้าเรากินเหล้าทุกวันเมาไม้ไม่มีสติมันจะไปเอาสติสตังค์ที่ไหนไปนำทำงานหาเงินหรือว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เพราะฉะนั้นท่านก็จะห้ามสองตัวนี้เอาไว้เสมออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือมันเป็นข้อห้ามที่เป็นกุศโลบายให้คนรักษาศีลด้วยแล้วก็เป็นการทำให้การใช้พระเครื่องนั้นได้ผลมากขึ้นด้วยเพราะว่าการใช้พระเครื่องจะให้แคล้วคลาดจากอันตรายเนี่ยคุณต้องไม่สร้างกรรมเพิ่ม
ครับ
ถ้าคุณหมั่นสร้างกรรมอยู่ทุกวันเนี่ยต่อให้พระดีแค่ไหนก็ไม่รอดอย่างพระอาจารย์มนัสเนี่ยท่านจะบอกเลยว่า วัตถุมงคลทั้งหมด <coughs> ข้อห้ามสำคัญที่สุดคือ ห้ามไปผิดลูกเมียชาวบ้าน เพราะว่าเมื่อคุณไปผิดลูกเมียชาวบ้านเขาแล้วเนี่ย มันสร้างให้เกิดความแค้น แบบฝังหุ่นนะ คือไปทำร้ายตัวเขา เขาก็แค้นระดับหนึ่ง แต่ไปทำร้ายลูกเมียเขาเนี่ย มันแค้นแบบข้ามภพข้ามชาติอะ เพราะฉะนั้นต่อให้เราเหนียวแค่ไหนมีของดีแค่ไหน มันแค้นไม่จบอะ มันตามทำร้าย มันตามอาฆาต มันตามเอาคืน เราไม่รอดแน่ เพราะฉะนั้นท่านจะห้ามเด็ดขาดเลย เรื่องผิดลูกเมียคนอื่น อย่าทำเด็ดขาด เสื่อมแน่ คือมันเป็นกรรมที่ทำให้เขาตามอาฆาต เพราะฉะนั้นนี้เขาก็จะต้องห้ามเอาไว้ แต่มันก็จะมีข้อห้ามบางประเภทเหมือนกันที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ เรื่องศีล อย่างเช่นแบบห้าม ห้าม เอ่อ ห้ามกินอาหารบางชนิด ห้ามไปทำอะไรในวันนั้นวันนี้อะไร
ใช่เหมือนที่เคยได้ยินว่าห้ามกินฟัก ใช่ไหมฮะห้ามกินพวก ผัดฟักอะไรอันนี้ผมไม่รู้ว่า
ห้ามกินน้ำเต้า
ถูกไหมฮะ
ห้าม
อ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะก็ถือว่าเป็นของอ่อน เป็นของที่มันล้างของได้ เป็นของที่มันล้างของได้ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นเรื่องในเชิงไสยศาสตร์มากกว่า
อันเนี้ยน่าสนใจครับ ไอ้การล้างของได้เนี่ยมัน เขาเขาไปตัดสินจากอะไรอะครับทำไมไอ้อย่างถ้าที่ฟังน้ำเต้าหรืออะไรมันมันฟังดูไม่น่าจะเกี่ยวโยงกันได้เกี่ยวกับเรื่องล้างพิษล้างของอะฮะ พวกเนี้ยมันมัน
จริงๆมันก็ไม่ มัน มันก็ไม่ได้ล้างได้ หรอกต้า เพราะว่าคือพุทธคุณมันไม่มีอะไรล้างได้อยู่แล้ว แต่บางทีพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นข้อห้ามในเชิงพวกวิชาไสยศาสตร์มากกว่า เพราะวิชาไสยศาสตร์บางทีมันมีการเข้าว่านสมุนไพร มันมีการใช้อะไรอย่างเงี้ยด้วย เพราะฉะนั้นของบางอย่างมันล้างของพวกนี้ได้อย่างเงี้ยก็มี แต่ถ้าเกิดเป็นวัตถุมงคลส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีข้อห้ามอันนี้ แต่บางทีก็มีข้อห้ามเหมือนกัน คือต้องบอกว่าการมีข้อห้ามบางครั้งเนี่ย มันเป็นเครื่องทำให้ คนใช้เนี่ยเกิดสัจจะ เกิดสัจจะอธิษฐานที่เป็นกำลังของบารมีในการใช้พระ อย่าง อย่างวิชาหลวงปู่ทองเนี่ย ราชโยธาที่ผมเรียนวิชาลงทองนพเก้ามาเนี่ย ท่านจะห้าม ไปกินนก อ่า เขาเรียกอะไรนะ นกอินทรีทะเล
โอ้โหหมายถึงนกอินทรีทะเลมันมันมีด้วยเหรอครับ หายากนะครับ
ซึ่ง มันไม่มีไง
นก
มันหายากมาก
อ๋อครับ
แต่ท่านก็ตั้งไว้เพื่อให้อย่างน้อยมีข้อห้ามสักข้อหนึ่งให้เรายึด
อ๋อครับ
เราจะได้มีความมั่นคงในการใช้พระมากขึ้น แต่จริงๆโอกาสที่จะไปเจอมันยากมากแล้ว ท่านก็พยายามจะเลือกอะไรที่แบบมันโอกาสที่จะแจ็คพอตจริงๆมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็มี หรือบางทีการตั้งข้อห้ามเนี่ย นอกจากจะเป็นการช่วยในเรื่องของสัจจะแล้วบางทีการตั้งข้อห้ามไว้เนี่ย ก็เป็นเครื่อง เขาเรียกว่า ให้วัตถุมงคลนั้นมันไม่ใหญ่เกินกรรม ไม่งั้นสมมุติว่าโหพระนี้เหนียวทุกกรณีไม่มีอะไรทำอันตรายได้ เกิดโจรเอาพระนี้ไปใช้ล่ะ คราวนี้ลำบากตำรวจเลย เพราะมันยิงยังไงก็ไม่เข้าเอาของไปแก้มันยังไงก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีช่องว่างให้แก้กันเสมอ เผื่อพวกคนที่ไม่ดีเอาไปใช้อะไรเงี้ย
ครับ ช่องว่างนี้หมายถึงช่องว่างทางจิตใจของคนใช้หรือเปล่าครับ
หรือบางที
ว่าจะได้แบบรู้สึก
ด้วยส่วนหนึ่ง
กังวลไม่เชื่อมั่นละนิดนึง
ให้เกิดความกังวลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ให้ให้เป็นช่องว่างให้คนสามารถแก้ได้ด้วยอย่างที่บอกคือในกรณีว่าเกิดโจรเอาไปใช้ขึ้นมาอย่างเงี้ย ตำรวจจะได้แก้ทางได้ว่าจะต้องทำยังไง และบางทีการที่แบบทุกอย่างมัน perfect หมดอะมันจะทำให้วัตถุมงคลมันใหญ่เกินกรรม ซึ่งมันผิดกฎธรรมะ กฎธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีจังหวะที่มันใช้ไม่ได้อย่างที่เราที่เคยเล่าบ่อยๆอย่างเหรียญหลวงพ่อเดิมที่มีคนมาบอกท่านว่ามีคนใช้เหรียญหลวงพ่อแล้วโดนยิงตายแล้วท่านไม่เชื่อ ท่านขี่ช้างไปดูปรากฏว่าพอท่านดูปุ๊บเลื่อนศพมันมาหน่อยนึงแล้วลองยิงไม่ออก คือตรงนั้นคือที่ตายจริงๆ เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นวัตถุมงคลที่ดีแค่ไหนสุดท้ายถ้ามันถึงจุดไอ้คนที่ใช้มันจะลืมข้อห้ามบางอย่างไปเองอย่างเช่นแบบตั้งข้อห้ามไว้ว่าห้ามกินนั่นกินนี่ หรือว่าห้ามห้ามพูดระหว่างที่เข้าห้องน้ำหรือห้ามอะไรเงี้ย จังหวะที่กรรมมันจะให้ผลนะมันจะไปบล็อกให้เราลืม จะทำให้มันมีช่องให้กรรมแสดงผลได้ เพราะฉะนั้นการมีข้อห้ามบางครั้งคือทำให้วัตถุมงคลมันไม่ perfect จนมันไปมันไปล่วงเกินกฎแห่งกรรม ซึ่งถ้ามันไปล่วงเกินกฎแห่งกรรมตรงนี้ไอ้คนที่เสกเนี่ยก็จะต้องรับผลตามมาด้วยเหมือนกัน เพราะถือว่าเป็นตัวไปบล็อกเขา เพราะฉะนั้นการเสกมันก็จะมีจุดบกพร่องบ้างนิดนึงเพื่อให้มันไม่ไม่เกินเกินความเป็นจริงเกินไปด้วยในส่วนหนึ่ง
อันนี้หมายถึงว่าหลวงพ่อที่ปลุกเสกเขาเสกไว้แล้วก็ทำจุดให้ให้ไม่สมบูรณ์แบบหรือว่าจริงๆแล้วในภาพรวมเนี่ยพระเครื่องหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยจะเกิดความไม่สมบูรณ์แบบเมื่อเกิดเหตุการณ์หนึ่งอันนี้อันไหนสำคัญกว่ากันครับคือพระพระเกจิปลุกเสกไว้แล้วก็ทำร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะทำแค่แปดสิบแล้วเหลือยี่สิบไว้ให้เป็นจุดอ่อนหรือว่าพอทำไปจริงๆมันร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละแต่ว่าสิ่งที่สรุปภาษาบ้านๆนะครับก็คือพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเนี่ยมันเกิดความเสื่อมได้ไหมฮะจากสิ่งที่ข้อต่างๆที่เป็นข้อห้ามเนี่ยมันทำให้พระเครื่องเสื่อมหรือเปล่าครับหรือว่าจริงๆแล้วเสื่อมเพราะว่าหลวงพ่อตั้งไว้ให้เสื่อมฮะ
คือต้องบอก ต้องบอกว่ามันมีทั้งสองแบบ ในการเสกหลวงพ่อท่านก็จะต้องตั้งเงื่อนไขในการอธิษฐานเอาไว้ว่าใช้ได้ยังไงยังไงบ้าง ส่วนหนึ่ง ในการใช้ก็มีผลด้วยอีกส่วนหนึ่งอย่างสมมุติว่าเราพระเครื่องไปใช้แล้ว ทำมันแตกละเอียดเป็นผงอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีรูปลักษณ์ให้พลังงานเกาะมันก็ทำให้พลังงานมันหายไปอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันหรืออย่างอย่างหลวงพ่ออย่างหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เนี่ยพระเครื่องท่านก็จะมีลักษณะการเสื่อมที่แปลก คือท่านอธิษฐานไว้ว่า ใครมีพระเครื่องของท่าน แม้แตกละเอียดจนเหลือเท่าแบบเศษเมล็ดงาเนี่ย ก็ยังใช้ได้ถ้าคุณมีศีลธรรม แต่ถ้าคุณทำผิดศีลธรรมปุ๊บต่อให้มีพระเครื่องท่านเต็มๆทั้งองค์พระจะไม่คุ้มครอง อย่างเงี้ยก็มี คือขึ้นอยู่กับคนอธิษฐานตอนเสกด้วยว่าจะเสกข้อห้ามแบบไหน แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยว่าจะเอาไปใช้แล้วเกิดผลแบบไหนมันมันจะอยู่ทั้งสองฝ่ายรวมกัน
มันก็เลยมีข้อสังเกตที่คนมักจะรู้สึกว่าสมมุติว่าเราไปใช้ต่อจากคนที่ทำผิดมานะครับ เช่นคนที่เจ้าของเก่าห้อยพระเครื่องไปขโมยของแล้วพระก็เสื่อม เอามาให้ คนต่อไปใช้อ่ะพระก็ไม่มีพลัง อันนี้เป็นในมุมเนี้ยอาจารย์รอบทิศคิดว่ายังไงครับ พระ
จริงๆต้องบอกว่า
เสื่อมไปแล้วอะครับ หรือพระไม่ได้เสื่อม
ถ้าบังเอิญว่าเสื่อมไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าหนึ่ง ยังมีรูปลักษณ์ของพระสมบูรณ์อยู่ แล้วตัวเราผู้ใช้มีความศรัทธาในหลวงพ่อองค์นั้นหรือในพระองค์นั้นแล้วเราไม่ได้รู้นี่ว่ามันเสื่อม เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเรามีจิตตั้งมั่นเต็มที่รูปลักษณ์ของพระยังมีแล้วเราเอามาใช้เพื่อทำความดีเอามาสวดมนต์เอามาภาวนาเอามาระลึกถึง มีรูป มีนามคือจิตของเราระลึกถึงพลังงานรวมกันรูปนามครบพลังงานก็จะกลับมาเทวดาที่เขาหนีไปก็จะกลับมาดูแล เหมือนพระหลวงปู่เทียนน่ะคือพอ ไปอยู่คนไม่มีศีลธรรมท่านก็ไม่ดูแลพอมีศีลธรรมท่านก็จะกลับมาดูแลอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่า ไปเอาพระจากคนที่เขาเสื่อมมาแล้วไหมถ้าใจเราไม่เสื่อมจากพระยังไงพระไม่เสื่อมแน่
มันก็เลยมีอีกข้อหนึ่งที่ผมสงสัยมานานนะครับเป็นความเชื่อที่มันแบบผมรู้สึกว่าข้อนี้มันย้อนแย้งมากเลยครับ เช่นพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเดินผ่านผ้าถุง ห้ามลอดใต้ราวที่มีที่มีของหรือว่าเครื่องใช้สุภาพสตรีนะฮะ ยกทรงไปวางใกล้แล้วกลัวพระเสื่อมนะครับ ในทางกลับกันอย่างนี้แสดงว่าแล้วแล้วผู้หญิงที่เขาแขวนพระครับ ก็อย่างนี้พระก็เสื่อมไปแล้วครับเพราะว่าเขาก็มียกทรงที่เขาใส่อะบางทีพระก็อาจจะไปอยู่อ่ะถ้าขอโทษนะครับพูดภาษาชาวบ้านเหมือนไปอยู่ระหว่างช่องหน้าอก ร่องหน้าอกอย่างเงี้ยมันก็ มันก็เข้าข่ายที่แบบพระไปอยู่ในยกทรงมันมันก็จะเสื่อมมันอันเนี้ยผมงงอะครับอันนี้คิดว่ายังไงครับ
อันนี้ไม่เป็นปัญหาเลยต้าเพราะมันเป็นเรื่องที่คิดกันไปเอง คือถ้าเกิดพระพุทธเจ้าเสื่อมด้วยการแค่โดนผ้าถุงเนี่ย เราจะนับถือพุทธเจ้าทำไม มันไม่ได้เสื่อมอยู่แล้ว แต่ที่บอกว่าเสื่อมคือไอ้คนใช้อ่ะเกิดความไม่สบายใจ พอเกิดความไม่สบายใจปุ๊บจิตที่มันเชื่อมโยงคอนเน็กกับพระ มันก็เกิดความงอนแง่นความศรัทธาลดลง มันเลยทำให้ใช้ได้ไม่เต็มที่ การใช้วัตถุมงคลให้ได้เต็มที่ พระครึ่งหนึ่ง ตัวเราครึ่งหนึ่งต้องรวมกัน ทีนี้พระยังดีอยู่ แต่ตัวเรา เอ้ย เอ้ย ไปโดนผ้าถุงมา เอ้ย ไปโดนถุงเท้ามา เอ้ย เผลอใส่ลงไปในตะกร้าอะไรเงี้ย เริ่มงอนแงคลอนแคลนเนี่ย มันก็ทำให้จับพลังงานได้ไม่เต็มที่ ก็เลยเกิดการใช้ไม่ได้ผลขึ้นมา และไปโทษพระ ทั้งๆที่จริงๆไม่เกี่ยวกับพระ เป็นเพราะเรา
ครับ
เอง
อย่างอ่าอีกในกรณีหนึ่งก็คือแบบสมมุติว่าตะกรุดนะครับ ตะกรุดที่แบบต้องที่ต่ำที่สูงหรืออีกกรณีหนึ่งที่เคยได้ยินว่าพระเกจิบางท่านเขาจะไม่ขึ้นไปชั้นอ่าไม่ลงไปข้างใต้เลยที่เข้าบ้านที่มีชั้นสองนะครับ ทีนี้มันก็เลยมีคำถามว่าโอ้โหขนาดพระเกจิยังยังไม่เข้าบ้านที่มีมีชั้นที่สองเนี่ยอย่างนี้ถ้าเครื่องบินผ่านหรือว่าในโลกมนุษย์เนี่ย อ่าทิศเหนือทิศใต้คนอยู่ข้างบนมันก็ถือว่าอยู่ข้างบนหัวกันมันมันเกี่ยวข้องกันจริงจังไหมครับเพราะว่าอันเนี้ยประเด็นก็คือทำไมพระเกจิท่านก็ยังยังป้องกันระวัดระวังตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าอย่างนี้แสดงว่าเรื่องที่ต่ำที่สูงมันก็มีผลตะกรุดเอาวางไว้หรือใส่เลยมันมีความรู้สึกย้อนแย้งกับการที่ว่าพลังของวัตถุมงคลก็มีไม่สิ้นสุดนะครับอันนี้อาจารย์รอบทิศมีความรู้สึกว่ายังไง
คือบางทีพระเกจิที่ท่านไม่เข้าตรงนั้นนะคือท่านท่านทำสัจจะตามวิชาที่ท่านเรียนเฉยๆแต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าวิชามันจะเสื่อมหรือว่าของมันจะเสื่อม เพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าเราอยู่คอนโดไม่งั้นคนอยู่ชั้นหนึ่งก็ของเสื่อมหมดไม่เกี่ยว เพราะว่าของเสื่อมไม่เสื่อมมันอยู่ที่จิตเราระลึกถึงไหมทีนี้บางคนน่ะพอไปอยู่ตรงมุดของสกปรกของไม่ดีของต่ำๆก็ไปรู้สึกเองอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยทำให้ใจเราเกิดความลังเล ความศรัทธาลดลงการใช้ก็ก็ได้ผลลดลง แต่อย่างที่บอกคือ พระพุทธเจ้าอ่ะท่านจะอยู่ชั้นหนึ่งจะอยู่ใต้ดินหรือจะอยู่บนฟ้า ท่านก็ยังคงเป็นพระพุทธเจ้าเสมอ มันไม่ได้ทำให้ท่านเสื่อมลงไปแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าเราใจอยู่กับท่านจริงๆอ่ะจะเป็นยังไงมันก็ไม่เสื่อมอยู่แล้ว สำคัญว่าใจเราอยู่กับพระได้จริงแค่ไหนเท่านั้นเอง
ครับ ทีนี้ผมก็เลยคิดพิเรนหน่อยนะฮะผมพูดเออในทางกลับกันถ้าโจรโจรใจนิ่งมากไม่มีความรู้สึกผิดกับการผิดศีลก็แสดงว่าก็ใจด้วยจิตพลังที่เขามั่นใจอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าถ้าทำผิดก็ถูกพระปกป้องหรือเปล่าครับไปไปอ่าพูดโกหกไปเล่นพนันแต่ตัวเองไม่รู้สึกว่าการพนันมันจะทำให้พระเสื่อมสมมติเขาเข้าใจอย่างเงี้ยพระก็จะคุ้มครองเขาป่ะครับอันนี้คิดว่ายังไง
มันไม่อันนั้นคือเขาผิดศีลอยู่แล้วไง การผิดน่ะมันจะไม่เกี่ยวกับว่าเขารู้ว่าผิดหรือไม่ผิด
แต่ตัวเขาไม่รู้สึกว่าเขาผิดศีลสมมุติว่าในแง่แบบจิตวิทยา
อย่าง ไม่ มันเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันเรื่อง แม้ไม่รู้ว่าผิดแต่ทำ มันเหมือนคนที่ไม่รู้ว่าถ่านไฟร้อน แล้วไปจับถามว่ามันจะร้อนไหม ก็ร้อนอยู่ดี แล้วร้อนหนักกว่าเดิมด้วย เพราะมันไม่รู้เลย มันเลยกำไปเต็มที่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน แต่อย่างในกรณีโจรเนี่ยบางครั้งที่มันยิงไม่เข้าอะไรเนี่ย เป็นเพราะว่าจังหวะกรรมของเขามันยังไม่มาให้ผล พระก็ยังคงคุ้มครองได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามจังหวะกรรมมาให้ผล ต่อให้ห้อยพระเต็มคอก็โดนยิงตายอยู่ดี เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างมัน
ถ้าอย่างนี้ในทางกลับกันก็คือสมมุติเราเป็นคนดีนะฮะ แล้วเราห้อยพระแล้วเราไม่มั่นใจพระขึ้นมา อืมแสดงว่าในความเป็นจริงพระก็ยังคุ้มครองเราอยู่ใช่ไหมฮะเพียงแต่เราแค่ไม่มั่นใจ ไม่ใช่บอกว่า
ก็ยังคุ้มครองเราอยู่
ฮะ
เพียงแต่ว่าถ้าเรามั่นใจจะยิ่งเพิ่มกำลังในการคุ้มครองได้มากขึ้นไปอีก
ทีนี้ก็เลยอีกกรณีหนึ่งเราผมถามกลับกันบ้างว่าอย่างในกรณีที่ว่าข้อต้องห้ามว่าจะพระจะเสื่อมในทางกลับกันอาจารย์รอบทิศมีมีเคล็ดอะไรไหมครับว่าเสริมเสริมพุทธคุณหรือเสริมบารมีป้องกันอ่าข้อต้องห้ามป้องกันพระเสื่อมไปละสมมุติว่าตีเป็นตรงกันข้ามอะแล้วในทางที่ว่าจะช่วยทำให้พระเนี่ยมีมีเหมือนกับว่าช่วยคุ้มครองหรือว่ามีพลังงานมากขึ้นเนี่ยเขามีเคล็ดอะไรบ้างไหมครับ
ก็ง่ายๆ เอามาสวดมนต์เสมอ เอาพระนั้นมากำมาภาวนามาระลึกถึงอยู่เสมอ หรือเราจะสวดมนต์แล้วก็แผ่บุญให้กับเทวดาที่ดูแลวัตถุมงคลเหล่านั้นเสมอ เขาก็จะได้มีกำลังมากขึ้นที่จะมาดูแลเราอะไรประมาณนี้ ง่ายๆเลย
ขอผิดจุดประสงค์อย่างนี้เกี่ยวไหมฮะเช่นพระเครื่องเอ่อพระเกจิท่านนี้อาจจะเน้นเรื่องค้าขายแล้วเราไปขอเรื่องแบบว่าปกป้องคุ้มครองหรือพระเอ่อเหมือนพูดง่ายๆคือไม่ตรงสรรพคุณเนี่ยมันจะช่วยทำให้สรรพคุณหรือพระจะช่วยเราน้อยลงไหมฮะอันนี้ถามแบบทางบ้านเลยครับ
มันแล้วแต่การเสกด้วย ถ้าเกิดอย่างบางคนเอาพระที่เสกคงกระพันอย่างเดียวไปไล่ผีแล้วผีไม่ไปอย่างเงี้ย ก็คือท่านไม่ได้เสกครอบคลุมทุกด้าน แต่ถ้าเกิดเป็นพระที่ท่านเกจิเก่งๆส่วนใหญ่ท่านเสกแบบครอบคลุมทุกอย่างไว้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะเปิดเปิดล็อกในการใช้พลังงานนั้นได้ได้เป็นไหม คือต้องอธิษฐานใช้ให้ให้จิตถึงพระให้ได้ก่อน เสร็จแล้วจากกำลังของพระนั้นจะอธิษฐานขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ป้องกันอันตราย มันก็จะใช้ได้หมดในองค์เดียว เพียงแต่ว่าคนใช้ต้องใช้ให้เป็นด้วย
อย่าง คือพระเครื่องนี่อ่าผมเปรียบเทียบง่ายๆแต่ว่าอาจจะขำๆแล้วกันนะครับเหมือนเพื่อสมมุติว่าพระเครื่องเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าไหมครับเช่นแบบว่าต้องมีบทสวดเฉพาะที่มันตรงกับกับพระของรุ่นนั้นหรือเปล่าฮะหรือว่าเหมือนว่าเราเราต้องแบบสวดของบทสวดนี้กับพระองค์นี้บทสวดนั้นกับพระองค์นั้นวิธีการที่ต่างกันมันช่วยเสริมกันหรือว่าถ้าอันนี้แล้วบทสวดไม่ตรงกันพลังจะเป็นยังไงอะครับการคุ้มครองจะต่างกันไหมครับ
จริงๆก็มีผลบ้างในเบื้องต้น เพราะว่าถ้าเป็นบทสวดที่เกี่ยวข้องกับวัตถุมงคลนั้นโดยตรงมันก็เป็นพลังงานที่เชื่อมหากันได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นบทสวดที่เป็นเหมือนเหมือนแม่กุญแจ อย่างพวกบทสวดอิติปิโส จักรพรรดิหรือบท ชินบัญชรหรือบทอะไรที่เป็นบทที่กล่าวถึงพุทธคุณ สามารถใช้ในการสวดอาราธนาวัตถุมงคลได้ทุกรูปแบบเหมือนกันหมดเพราะมันคือแม่กุญแจ เพราะว่าสุดท้ายมันไม่มีอะไรเกินพระรัตนตรัยก็ใช้ได้หมด
ครับ แล้วก็เอาสรุปก็คือเท่าที่ฟังมาเยอะๆเนี่ย มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือสุดท้ายก็แล้วแต่กรรมแต่ละคนใช่ไหมฮะ
สุดท้ายไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรม
ครับ ถ้ามองในแง่ก็ดราม่าหน่อยก็คือ ถึงจุดหนึ่งถ้าคนจะเป็นอะไรก็หรือจะ ดวงตกอะไรก็ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง ใช่ไหม
ก็เรียกว่าผ่อนผ่อนหนักเป็นเบาผ่อนเบาเป็นหาย
ผ่อนหนักเป็นเบา ครับ แล้วถ้าเสริมจากดีเป็นดีมากก็เป็นไปได้ใช่ไหม
อ่า
ครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะเผื่อเพื่อนเอาไปปรับใช้ในชีวิตนะครับ ก็ที่สำคัญคือเราก็พูดเพื่อให้รู้สึกว่าสบายใจขึ้นนะครับ บางคนฟังแล้วโอ้โหจิตตกรู้สึกแบบทุกอย่างอยู่ที่กรรม ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่รู้จะแขวนไปทำอะไร อันนี้อาจารย์รอบทิศมีบทสรุปของเรื่องนี้ไหมครับ บางคนอาจจะฟังแล้วแบบ เฮ้ยสุดท้ายก็กรรมตัวเองล้วนๆเลยอย่างนี้ ข้อห้ามก็เยอะอีก อ้าว กลายเป็นว่าทำไมใช้ยากจังเลยครับ
มันไม่ได้ใช้ยากเลย มันยากสำหรับคนที่ไม่ปฏิบัติแค่นั้นเอง แล้วทุกครั้งที่เราห้อยพระน่ะ เราห้อยแล้วเราระลึกถึงพระนั่นคือเราสร้างกรรมดีอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นมันเมื่อมีกรรมดีอยู่แล้ว มันก็จะยิ่งเสริมให้เราดีขึ้น แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็จะเกิดขึ้นน้อยลง เพราะว่า เขาสร้างวัตถุมงคลมาเพื่อการนี้ คือเพื่อให้เราระลึกถึงความดี แล้วก็ทำความดีให้มากขึ้น แล้วก็ห่างใจจากความชั่วให้มากขึ้น เมื่อเราทำได้แบบนั้นปุ๊บ ก็คือเราใช้พระเครื่องถูกทาง เพราะฉะนั้นพระเครื่องก็จะช่วยให้เราดีขึ้น สิ่งไม่ดีต่างๆก็จะ ไม่เข้ามาหาเรา มากขึ้น แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรใช้ยากเลย แค่เราสวดมนต์ภาวนาระลึกถึงเสมอ แค่นั้นเอง ข้อห้ามมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ถ้าเราสวดมนต์ภาวนาเราทำความดีศีลมันก็ไม่ละเมิดอยู่แล้ว มันก็ใช้ได้อยู่แล้ว
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ใช้พระเครื่องก็อย่างมีสติแล้วกัน บางคนก็อย่าไปหลงงมงายมากขนาดที่แบบ โอ้โห ไม่ได้แขวนพระวันนี้ไม่ออกจากบ้านแล้วอะไร ก็คืออยากจะให้ทุกคนมีสตินะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน ใครอยากที่จะมีคำถามต่างๆ สามารถทิ้งไว้ให้อาจารย์รอบทิศตอบไว้ในตอนต่อๆไปได้ในข้อความของเพจ GHOST GURU นะครับ หรือว่าใครจะมีความรู้สึกว่า อุ๊ย เพิ่งเปิดมาดูแล้วรู้สึกชอบ สามารถเซิร์ชในคลิปเก่าๆของเราได้ ทำไว้เป็นร้อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ